หวัดดีเว้ย ในที่สุดกูก็มีโอกาสทดสอบ Mini Titan Flybarless ลำนี้แล้ว แต่ในตอนแรกยังไม่ซัดเข้าใจไหมคนเดียวมันระเบิดหันไปดูไอ้เหลือบ RC ข้างหลังเดี๋ยวเลยไอ้นั่นคือเหลือบ RC มันคือเหลือบ RC มันจะเป็นยังไงนั้น เรายังไม่รู้ อาการมัน idle แล้วเว้ย โอ้ยกู idle แล้ว รู้สึก เมื่อกี้เกือบชิบหาย เวลา idle นี้ต้องกันช่วย ลองทดสอบ บินค่อนข้างยาก เล็กน้อย ไอ้ห่าแรงหมดเมื่อกี้มันคือบันไล เข้าใจไหม มันบอกไม่ถูกเว้ย ตอนนี้ปิด idle แล้ว เดี๋ยวผมขอลงมาเพื่อปรับ rudder และ gain gyro เล็กน้อย ตอนนี้ขอบินเดินทางเนียนๆก่อนลง ก็บอกตามตรงนะครับว่า คุมยากพอสมควรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่ชินหรือว่าเพราะไอ้เหลือบ RC ที่อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆเหลือบ RC ตัวนั้นนะครับ นี่คือเหลือบ RC นะฮะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันก็คือ fucking water buffalo รู้สึกว่า ขอวนเป็นเลข8อีกนิดนึง ยอมรับว่าบังคับยาก ไพร่ๆเลยนะฮะ แบตก็ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเอาลงก่อน จะลองออโต้ลงดู โอ้โห เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบตนะฮะแล้วลองดูดิว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม